พี่น้อง เอากาได้มื้อนี้ มาเขาเอากาจากข้าวเหนียวข้าวปลูกข้าวเหนียว น้ำหลายก็เลยเอากาไว้นะจ๊ะพี่น้อง สมัยใหม่แต่กี้มาใส่คันนา สมัยสมัยเก่ามาใส่นาสมัยใหม่นี่มาใส่โอ่งเนาะค่ะ มาสองหมอกสองคืนเนาะค่ะ นี่เราก็สิรอท่าเบิ่งให้ข้าว ให้ข้าวหมู่บ่มีใน ลีบนี่ เม็ดตรงนี่จมน้ำ ถ้าเม็ดลีบสิลอยนี่เราก็สิเอาตะแกรงตักเนาะค่ะเบิ่งอ้ายเลาสิเอาเสียมคน ข้าวถุงปุ๋ยหนึ่งเนาะค่ะนี่ ข้าวถุงปุ๋ยนี่ก็สิประมาณสามปิดเนาะค่ะ สองปิดกว่าสามปิดได้อยู่ดอก
สามปิดกว่า
สามปิดกว่าติเฒ่า อ๋อสามปิดกว่าพะนะเลาว่า เบิ่งแหน่พี่น้องเลากำลังคนพู้นในลีบกำลังสิขึ้นกับในหญ้าเด้อจ้ะเราก็เอากระชอน ตะแกรงห่างๆล่ะค่ะ ตักออกมาให้ไก่ นี่จ้ะแนวตักออกนี่ ตะแกรงนี่ค่ะ นี่จ้ะเรากำลังตักออก เบิ่ง บ่แม่นว่าการสิเฮ็ดข้าวปลูกเฮ็ดได้ง่ายง่ายเด้อพี่น้อง เบิ่งแหน่ค่ะ กว่าสิได้เป็นผู้ให้ไก่ ข้าวแต่ละถุงแต่ละถุงนี่หว่านบ่แม่นว่าสิมีแต่ในตรงเด้อพี่น้องแต่ละเราเฮ็ดนี่ ในลีบก็หลายเดะนี่ นี่ <coughs> หญ้าก็หลายเดะนี่จ้ะ รอน้ำมาใส่อีกแล้ว อืม น้ำใส่แล้วเราก็สิเอา กระชอนตัก นะ ป๊าดใน ตาจะเอาถูกถุงบ่นี่ตา หน้าถุงใดนี่ เอาอยู่ถุงว่างอยู่นั่นติ
ผู้ส่งช่องนี่แหละ มาก็มีหมดนี่แหละทงไหนกัน
ติ แหน่ เอ้ย ในลีบหลาย ในหญ้าก็หลาย เบิ่งแหน่พี่น้องเป็นคุถังสีน้อยพู้นเดะให้ไก่กินหั้น สั่วสิเป็นกล้าบ่แม่นง่ายง่ายเด้อพี่น้องเอ้ย สิมามามาหมอกอยู่นี่ มาหลกมาถอนมาดำอยู่นี่ แต่ว่าหั้นข้าวได้กินนั่น ข้าวงามเนาะจ้า บ่มีในหญ้า สรวยอยู่คันเราเกี่ยวออกมาแล้ว อือ อ้ายเลาคนอีก คนให้ในลีบกับในหญ้าขึ้นมา โอ้ ในหญ้าแหม โพดโพบักโมบักแตง นี่แหม เอ้ย เอ้ย เบิ่งแหน่พี่น้อง พู้นน่ะ หลายอีหลีพี่น้องเบิ่งแหน่ เราก็สิ เอาตะแกรงห่างห่าง ช้อนออกจนว่าหมดพู้นล่ะจ้า เราค่อยสิเซา เราค่อยสิมาไว้ข้าว เบิ่งแหน่ คนอีกจ้า อ้ายเลาก็สิคนอีก อือ ทั้งเหลืองเม็ดเหลืองอร่ามทางหลังพู้นน่ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่งแหน่ ก็บ่หลายคือฝากว่างหั้นดอกพี่น้องเบิ่งแหน่ สมัยแต่กี้เราเอาไปแช่ไว้งานนานี่ เม็ดลีบนี่เราเอาขึ้นบ่หมดเดะพี่น้อง มันสิอยู่แต่ปลายผงเท่านั้นเดะ บ่คืออยู่ในโอ่งกับแช่อยู่ในถังเด้อจ้า เราไปหว่านมันก็สิเกิดนำข้าวนำกล้าคือเก่า อันนี้บ่แม่นเดะนี่ เราตักออกให้มันหมดเลยนี่ เบิ่งแหน่ค่ะ อื้อหือ เบิ่งแหน่ กินกินไก่ ไก่จุกละงานเนี่ย เอาพี่น้องเบิ่งแหน่ ฝนก็พอฝนพู้นน่ะ มื้อเช้าฝนก็ตกอีก เดี๋ยวนี้ก็กำลังรินอยู่จ้าพี่น้อง ฝนดีคักปีนี้ มันก็สิได้ดำนาแล้วติพี่น้องเอ้ย ปีกายแล้ง ปีนี้ตกมาให้แล้ว มันใกล้หมดแล้วติเฒ่า
หมดแล้ว
โอ้ น้ำดำปี๋ปี๋ปานกะปิโลดเบิ่งแหน่ อืม มาสองหมอกสองแล้วจ้านี่
ปง
ของเลาสิตักน้ำออกนำ เลาสิ อั่น เปลี่ยนน้ำ เพราะว่าน้ำมันดำ ข้าวเจ้าเลาก็เฮ็ดแล้ว เอาขึ้นแล้ว หมอกแล้ว เอาฝุ่นโปกหน้าเด้อค่ะนี่ ให้ข้าวงอกจ้า งอกสองคืน มาสองหมอกสอง เราก็สิเอาไปหว่านเนาะค่ะ ไปหว่านกล้า แล้วน้ำใหม่ใส่บ่นี่เฒ่า
อืม
สั่วสิเป็นกล้า เป็นต้นกล้ามาให้ดำนี่บ่แม่นเรื่องง่ายง่ายเดะพี่น้องเอ้ยนี่ เฮ็ดบ่เป็นนี่บ่ได้หว่านเดะกล้านี่ หว่านได้อยู่หั้นสิบ่งาม เอาไว้โดนหลายก็สิกล้าก็สิออกหน่อ นี่พี่น้อง มีแต่เม็ดข้าวเหลืองๆงามงามนี่ สิรวย ข้าว ขอกหกเนาะค่ะ อ้ายเลาคน อื้อหือ เม็ด ปานนั้นขนาดคนดู๋ดู๋ก็ยังมีอยู่ พอแล้วติเฒ่า อ้ายเลาว่าพอแล้ว อืม นี่ล่ะจ้าวิธีการหม่าข้าว เอาข้าวปลูกลงเนาะจ้า หม่าข้าวปลูกนี่ หม่าข้าวปลูก เอาข้าวเปียกมาหม่าจ้า เป็นกล้า ได้ดกได้ถอนนี่เราไปดำเนาะค่ะ อันนี้ข้าวกล้าข้าวเหนียวเนาะค่ะ มาสองหมอกสองจ้า มื้อนี้ก็สิคืนแรกเนาะค่ะ แต่ว่าข้าวเจ้านี่อ้ายเลาเอาขึ้นแล้ว หมอกสองคืน มื้อแลงคืนแรกจ้ะ ก็อีกมื้อหนึ่ง สองมื้อก็ได้หว่านเนาะค่ะ แล้วก็สิอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะว่าการเอากล้านี่เฮ็ดแบบใดแหน่จ้า พู้นล่ะจ้าเบิ่งแหน่ค่ะ ข้าวเม็ดลีบเด้อจ้านี่ให้ไก่ นี่ล่ะจ้าวิธีการเอากล้าเนาะพี่น้องจ๋า นี่ล่ะจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ก็ขอฝาก กดไลก์กดแชร์กดติดตาม กดคอมเมนต์เป็นกำลังแรงใจให้ ยายแสงสาวอีสานบ้านหินแห่แหน่เด้อค่ะเด้อ ช่องน้อยน้อยหนึ่งล่ะค่ะ ฝากเป็นกำลังไอ้ ส่งกำลังแรงใจให้แหน่เด้อจ้า ช่องน้อยน้อยเปิดไมค์ไหมค่ะ ขอบคุณค่ะ